สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับพบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เค เอฟ ซี สาขาอะไรไม่บอกนะครับ ไปหาเอาเองแล้วกันนะครับผมแต่จริงมีทุกสาขาทั่วประเทศแหละ นะครับ เพราะว่าเขามีเมนูที่เป็นเมนูเก่าและ return กลับมาใหม่ครับ ก็คือข้าวไก่กรอบเขียวหวานนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่เคยรีวิวเนาะ ไม่เคยคิดจะรีวิวเลยเมื่อก่อน นะพร้อมมากับช้อนกับส้อมเลยนะครับเรียกว่า spork นะครับผม spoon กับ fork เป็น spork เลยนะ spork นะครับโหไก่น่ากินมากๆแล้วราด ซอสเขียวหวานเข้มๆแบบนี้นะครับ ชิมดูแล้วว่ารสชาติยังยังอร่อยเหมือนเดิมไหมนะครับนี่ครับชุ่มขนาดนี้
อืม ของลาว
อือหือ
มันมีจอเดียว มันเป็นที่แค่สิบสอง
ข้าวสวยร้อนๆนะครับ
นั่นแหละพี่ก็เลย ก็เลย
อือหือ
ก็คือตัวจริงแต่ตัวที่เป็น
ไม่ต้องกินมานานมากๆแล้วครับ นึกว่าจะไม่ได้กินอีกแล้วนะเนี่ย เขายังเอากลับมาใหม่ อื้อหือ สุดยอดจริง นะครับ
แต่อันนี้ไม่ผิด เพราะว่าในไฟล์ที่สุด มันจะมี segment ไอ้ของของแต่ละจออะ โมโนแฟรนไชส์ เออซึ่งอันนั้นมันมันก็จะแยกส่วน อืม ที่ว่ามันจะต้องได้เหมือนกัน
ที่ที่ไม่พูดไม่ใช่อะไรนะครับ พอดียังพอดีว่ายังฟินอยู่ <laughs> เอออร่อยอร่อย เหมือนเดิมเลยรสชาติเหมือนเดิมเลยนะครับ โบละ ห้าสิบเก้าบาท นะครับ ถ้าถ้ามาเกิดเพิ่มน้ำเข้าไปเนี่ยอีกแก้วหนึ่งนะ แค่สามสิบบาทเองนะครับแล้วถ้าเพิ่มข้าวเปล่าก็ยี่สิบบาท นะครับผม ลองมารับประทานกันดูได้ นะครับแต่ว่ามีข้อแม้ว่าจะแค่หกธันวาคมนี้เท่านั้นนะก็คือให้เวลาประมาณสองเดือน นะครับ เขาคงจะเช็คเรตติ้งหรือว่าอาจจะแค่นี้ก็หมดจริงๆก็ได้อาจจะหมดแล้วหมดเลยก็ได้นะครับ จะบอกว่าถ้ามีโอกาสก็รีบๆมากินโดยด่วนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ